สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์มวยรักมวยชอบของศึกเพชรยินดีนะครับช่วงที่สอง ถ่ายทอดสดทาง Facebook ศึกเพชรยินดีนะครับแล้วก็ มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์หลังการชั่งน้ำหนักพร้อมราคาเรทนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแจ้งกับแฟนคลับก่อนนะครับเกี่ยวกับไลน์พักยกยี่สิบสี่ ที่ผมได้แนะนำไปนะครับเป็นสิ่งดีๆที่อยากให้แฟนคลับเข้าไปสัมผัส เข้าไปเป็นใช้เป็นหลักประกันนะครับ แอป พี เค สองสี่ ที่นี่มวยเสมอไม่กินนะครับ เจ้านะครับคืนทุน ซึ่งที่อื่นๆเนี่ยส่วนมากจะกินนะครับที่นี่ ผมเห็นว่าเป็นสิ่งดีนะครับก็เลยแนะนำ ที่นี่ไม่กินนะครับมวยเสมอเอาคืนทุนอย่างอาทิตย์เสาร์อาทิตย์ที่แล้วนี่สองคู่ถ้าเป็นที่อื่นทางเว็บที่อื่นกินแต่ที่นี่ไม่กินนะครับ แอป พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันนะครับที่นี่การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน แฟนคลับก็เข้าไปสมัครได้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แฟนคลับก็ไปกรอกข้อมูล แล้วก็เข้าไปศึกษาเกี่ยวกับราคาเรทไหลต่อไหลรองในแต่ละคู่บรรยากาศการเล่นราคามวยพักยกเป็นอย่างไรใครต่อแบบไหนราคาเป็นอย่างไรเราก็จะรู้ได้ด้วยตนเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้ นะครับเราก็นำสิ่งดีๆจากจุดตรงนี้นะครับจากที่นี่ ไปประยุกต์ใช้ในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวของเราต่อไปนะครับ และผมนะครับยังมี YouTube อีกช่องนะครับช่องนี้ก็เป็นช่องอพรมช่องอพรมเมืองดอกบัวนะครับเป็นช่องหลัก แล้วก็ ครั้งก่อนก็โดนบล็อกไปนะครับเจ็ดวัน เพื่อมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับแฟนคลับก็เข้าไปกดติดตามหน่อยนะครับของอีกช่องหนึ่ง คืออพรมช่องสำรองนะครับเผื่อท่านจะได้ไม่พลาดติดตามข่าวสาร ไม่พลาดข้อมูลต่างๆนะครับสำหรับแฟนคลับทุกท่านก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับและแฟนคลับนะครับที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ผมนะครับ กลุ่มไลน์ เอฟ ซี อพรมนะครับ ก็ บันทึกเบอร์โทรผมนะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ก็จะขึ้นไลน์ผมแล้วก็ทักมาเลยนะครับว่าต้องการเข้ากลุ่มไลน์ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ที่ไลน์พักยกยี่สิบสี่ก็มีไม่ไม่มีค่าใช้จ่าย เอฟ ซี อผมก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับทักมาได้เลยผมก็จะเชิญเข้ากลุ่ม มันก็จะมีข้อมูลมีราคาเป็นไลน์พิมพ์ส่งอาจจะไม่เท่ากลุ่มไลน์พักยกระดับมืออาชีพเขานะครับแต่ว่าก็พอมีข้อมูลไปต่อสู้เขาบ้างนะครับ แล้วก็เข้าไปดูราคาเรทราคาอะไรต่างๆได้โดยที่นี่นะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ต่อไปมาดูรายการมวยช่วงที่สองนะครับช่วงที่สอง คู่แรกก็จะเป็นเสาโทออัจฉริยะนะครับแฝดผู้น้อง วันนี้พบกับทางด้านพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับหรือเจ้าพีรพัฒน์สิบดอกจิกที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ ส่วนคู่ที่สองก็จะเป็นน่ารักสจตุ้งประจีนนะครับหรือเจ้าน่ารักปอประจักษ์ วันนี้พบกับทางด้านชัยกรพอหลักบุญหรือเจ้าฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญนะครับที่สี่คู่ที่สามนะครับก็จะเป็นสมิงเดชนอนวัดยิม วันนี้พบกับทางด้านช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยที่หนักหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ และคู่เอกนะครับคู่ที่สี่ ในช่วงที่สองก็จะเป็นซุปเปอร์บอลปอพิมลศรี หรือเจ้าซุปเปอร์บอลทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับวันนี้เจอกับรุ่งกิจบ่อรุ่งโรจน์ที่หนักหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์นะครับนี่คือ รายการมวยช่วงที่สอง มาดูผลการชั่งน้ำหนักนะครับผลการชั่งน้ำหนัก คู่แรกนั้นเสาโทกับทางด้านพีรพัฒน์เสาโทมา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดเจ็ด ลดอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด ส่วนพีรพัฒน์มา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสอง ลดอยู่ ศูนย์จุดสอง นะครับ น่ารักสจต้งปราจีนนะครับน่ารักปอประจักษ์มา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสอง ลดอยู่ ศูนย์จุดสอง ส่วนเจ้าชัยกร หรือเจ้าฟ้าเป็นหนึ่งนี่มา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเก้า ลดอยู่ ศูนย์จุดเก้า นะครับ สมิงเดชมา หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสอง นะครับลดอยู่ หนึ่งจุดสอง ส่วนช่อฟ้าก็มา หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดเก้า ลดอยู่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ซุปเปอร์บอลอภิมลศรีก็มา หนึ่งร้อยสามสิบแปด จุดแปด นะครับลดอยู่ หนึ่งจุดแปด ส่วนรุ่งกิจก็มา หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดหนึ่ง ลดอยู่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับนี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้า ต่อไปเป็นราคาเรทนะครับราคาเรทนะครับช่วงประมาณเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ราคาเรทคู่แรกนั้นเสาโทเป็นต่อที่เจ็ดสี่นะครับเสาโทเจ็ดสี่ น่ารักห้าสี่นะครับสมิงเดชห้าสี่ และซุปเปอร์บอลเป็นต่อสามสองนะครับเสาโทเจ็ดสี่น่ารักห้าสี่สมิงเดชห้าสี่และก็ซุปเปอร์บอลเป็นต่อที่สามสองนะครับ มาดูมวยรักมวยชอบของผมนะครับคู่แรกนั้นเสาโทออัจฉริยะนะครับซ้อมอยู่เดชรัตน์ แฝดผู้น้องของเสาเอกนะครับวันนี้ต่อยทั้งพี่ทั้งน้องคู่แฝดกันนะครับเจอกับพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าอยู่กับทีมงานผู้จัดนะครับเพชรยินดี คู่นี้ครับเสาโทเนี่ยหนักแรงแข็งแกร่งฝีมือดีนอกได้ในดีครับตัวนี้นอกได้ในดีส่วนพีรพัฒน์ก็เหมือนกันครับ กระดูกดีเขาเกมเช่นกันนะครับหนักแรงทุกลูกวันนี้ดูเสาโทได้ได้เปรียบนะครับ เรทเปิดมาเป็นต่อเจ็ดสี่คู่นี้ผมชอบไปที่เสาโทออัจฉริยะนะครับหนักแรงทุกลูก วันนี้น่าติดตามครับเปิดหัวมาผมไม่เป็นทีเด็ดเลยนะครับเสาโทออัจฉริยะ ส่วนคู่ที่สองนะครับน่ารักสจตุ้งประจีนน่ารักปอประจักษ์เดิมครับหนักแรงรุ่นน้ำนอกได้ครับมวยตัวนี้ วันนี้มาเจอกับมวยรุ่นพี่ครับชัยกรพอหลักบุญหรือเจ้าฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญ ตัวนี้ช่วงหลังเนี่ยเจอกับตัวตัวใหญ่ๆสูงๆครับต่อยชิงแชมป์มาก็พลาดทั้งสองครั้ง วันนี้เรทเปิดมาที่น่ารักต่อห้าสี่ส่วนตัวผมนะครับชอบไปที่ชัยกรพอหลักบุญครับเรทเปิดมาเป็นรองที่ห้าสี่น่ารองมากครับ หนักแรงทุกลูกจิตใจดีปอดใหญ่ปลายแรง ซ้อมอยู่กับเสี่ยแขกพีเคนะครับวันนี้น่าติดตาม ผมให้เป็นทีเด็ดรองเลยนะครับเจ้าฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญหรือเจ้าชัยกรพอหลักบุญ มาดูคู่ที่สามของรายการนะครับสมิงเดชนอนวัดยิม ตัวนี้ฝีมือดีหนักแรงทุกลูกครับเข่าในเหนียวแน่น วันนี้ได้สูงได้ใหญ่นะครับเจอกับทางด้านช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยจากบุรีรัมย์ ตัวนี้หนักแรงทุกลูกเข่าในปั้มที่รุนแรงปอดใหญ่ปลายแรงเช่นกันครับกระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยดีกว่า เรทเปิดมาให้ทางด้านสมิงเดชเป็นต่อห้าสี่คู่นี้รวมทุนรองอีกตัวครับ ช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยกระดูกการผ่านมวยดีกว่าหนักแรงทุกลูก วันนี้ถึงเสียเปรียบถึงจะเสียเปรียบรูปร่างแต่ก็น่ารองครับลุ้นนับนอกได้นะครับผมชอบไปที่ ช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย คู่เอกของรายการนะครับซุปเปอร์บอลอภิมลศรีนะครับซุปเปอร์บอลทีเด็ดเก้าสิบเก้า เจอกับรุ่งกิจบอรุ่งโรจน์ครับรุ่งกิจก็ซ้อมอยู่กับทีมงานเพชรยินดีนะครับเพชรยินดีของทีมงานผู้จัด เมื่อเช้าเนี่ยมาลดน้ำหนักอยู่ หนึ่งจุดแปด ครับซุปเปอร์บอลส่วนรุ่งโรจน์มาลดอยู่ หนึ่งจุดหนึ่ง คู่นี้ซุปเปอร์บอลสูงยาวเข่าแหลมถึงจะช้าหน่อยนะครับแต่ว่าเข่าแหลมแทงเจ็บได้รูปร่างได้สูงได้ใหญ่ วันนี้รุ่งกิจมวยเข่าเช่นกันเคยแพ้มา วันนี้ก็ยังเสียเปรียบรูปร่างอยู่นะครับน้ำหนักนี้เป็นน้ำหนักที่โชคดีของซุปเปอร์บอลด้วยนะครับ เรทเปิดมาเป็นต่อที่ สามสอง ให้เป็นทีเด็ดตัวที่สามเลยนะครับซุปเปอร์บอลอภิมลศรีเป็นมวยที่น่าต่อนะครับได้ใหญ่ได้สูงได้ยาว สรุปแล้วมวยชอบวันนี้ช่วงที่สองนะครับชอบไปที่เสาโทออัจฉริยะครับแฝดผู้น้อง วันนี้ดีกว่าครับได้สูงได้ใหญ่ ส่วนคู่ที่สองอยากให้ลงทุนลองไปที่ชัยกรพอหลักบุญนะครับหรือเจ้าฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญตัวนี้แข็งแกร่งหนักแรงทุกลูกเจอรูปร่างได้ใกล้เคียงกัน ฝีมือมวยคล้ายกันแต่กระดูกเขาเกมหนักแรงดีกว่านะครับส่วนตัวที่สามก็ลงทุนลองไปที่เจ้าช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย หนักแรงทุกลูกนะครับจากบุรีรัมย์อ่อนใจปลายแรงสู้สู้ดีครับบูทรหด น่าจะพลิกเกมได้ครับวันนี้รุ่นน้ำนอกได้เช่นกัน ส่วนคู่เอกของรายการนะครับผมชอบไปที่ซุปเปอร์บอลอภิมลศรีมวยเคยชนะมานะครับซ้อมอยู่ที่เด็ดเก้าสิบเก้าได้สูงได้ใหญ่น้ำหนักนี้ไม่เสียเปรียบนะครับให้เป็นทีเด็ดอีกตัวนะครับ ท้ายนี้ขอให้แฟนคลับทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะครับ ที่ต้องการเข้ากลุ่มไลน์ผมนะครับ บันทึกเบอร์ผมแล้วก็ แอดไลน์เข้ามาทักมาได้เลยนะครับ และแฟนคลับที่กำลังมองหามวยลายพระโยนะครับฝากไว้ด้วยครับ แอท พี เค ยี่สิบสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันนะครับที่เดียวจบ ครบทุกความมั่นใจครับการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน ที่นี่มวยเสมอไม่กินนะครับไม่เหมือนที่อื่นๆที่อื่นเนี่ยมวยเสมอ โต๊ะกินเรียบนะครับ นำเอาจุดดีๆจากที่ตรงนี้มาเป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราต่อไปนะครับ ฝากไว้ด้วยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ